แล้วจะไปที่ไหนล่ะ แม่หนู
ที่นั่น
หอ
ที่ที่พลังงานมารวมตัวกัน
ทางนั้นเหรอ หนูพูดถึง New Age Market ใช่หรือเปล่า
จักรวาลดวงดาราที่ซึ่งพลังงานไหลเวียน
เด็กคนนั้นน่ะเหรอ ที่ทำพิธีชะล้างให้แบบฟรีๆนะ
พวกต้มตุ๋นน่ะสิไม่ว่า ก่อร่างสร้างเราเหล่าลูกหลานแห่งละอองดารา
ได้ยินเรื่องของเด็กสเตอร์หรือยังไอ้ทายนะเขาฝืนลุกขึ้นมาจะได้กลับไปล้มต่องั้นสิ
พลังงานของเรานั้นดึงดูดและบิดเบี้ยวเฉกเช่นดวงดาวคู่
เมอร์คิวเรียได้โปรดเถอะ ผมผิดเองแหละที่ดันทำสร้อยคอหาย
ขอมือคุณหน่อยสิ อย่าได้กลัวไป อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด คุณไม่จำเป็นต้องรู้สึกว่ามันอยู่ตรงนั้น ดวงดาวบรรจบกันล้อมรวมเป็นหนึ่ง ก่อเกิดสายสัมพันธ์ระหว่างเรา ดาวดวงใหม่ถือบังเกิด ฉันร้อยเรียงเส้นทางผ่านถนนระหว่างโลกต่างๆ ครั้งแล้วครั้งเล่า ดั่งละอองดาราที่ล่องลอยผ่านจักรวาลอันไร้ที่สิ้นสุด